สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลงแรงค์ด้วย Violet สายใหม่ที่ไม่เคยมีใครเล่นมาก่อนหรือเปล่าวะ นั่นก็คือ critical 100%และตีเร็ว 200%นะครับผมไอเทมรูนพลังแฝงทั้งหมดก็จะใช้อยู่ที่แบบนี้เลยนะฮะ ต้นเกมเราจะมี damage จากดาบ cri และ Broken Spear ส่วน late game เนี่ยเราจะออกของเพิ่มความเร็วให้ถึงจุดสูงสุดพร้อมกับอัตรา critical แล้วก็ความแรงจากรูน Rampage 9 เม็ดนะฮะ ผมแอบ spoil นิดนึงว่าฝั่งตรงข้ามหยิบ roam มาเป็นโตโร่ บอกเลยว่าเกมนี้ซอยวัวมันจะจัดสำหรับใครที่พร้อมจะดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมชูนิ้วกลางขึ้นมากดไลค์ถึง 1,000 ไลค์แล้วเราไปลุยกันเลยครับผม เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการลงแรงค์ด้วยคอนเทนต์
สวัสดีครับ
cri 100%แล้วก็ตีเร็ว 200%นะครับมาดูกันว่าเกมนี้เราจะโหดมันฮาขนาดไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะได้ไอเทมครบแบบนั้นเราต้องฟาร์มก่อนนะครับผมยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มข้อฟาร์มด้วยได้ไหมจ๊ะเลนกลางจ้า
Kissing and hope they cut us.
ตรงนี้มีคนซุ่มอยู่ครับแล้วบาดัมงัดมาสวยจะแจ้นะตัวแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ตรงนั้นนะครับเราสนใจลิงก่อนนะโอ้โหแต่ว่าลิงเขาคอเมดเราตุยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้โตโร่พี่แกอึดมากครับเราต้องไขโอ้โหแล้วลิงก็เอาสุดจ้าแล้ว ก่อนที่เบลดัมจะตายเขางัดไปสวยมากครับเข้าป้อมจังหวะนี้กลิ้งมามีเอเลนดอร์มาช่วยครับสวยงามจะจ้าจังหวะนี้ถือว่าทีมเราเปิดเกมได้ดีมากๆครับแต่ว่าสกอร์ก็ไม่ได้นำเยอะนะนำอยู่1ตัวนะครับผมตรงนี้มีอเลสเตอร์ด้วย skin นายก็ใช้ได้ด้วยสีเขียวแต่ของฉันอ่ะมันดีที่สุดนะครับ เรามากับ Violet Dimension Breaker นะครับผม skin แบบโคตรดีนะฮะนี่เปลี่ยนป้อมด้วยนะฮะ ฟาร์มไปก่อนครับจังหวะนี้นี่ลิเลียน่านี่เขาเติมเรียนเราค่อนข้างบ่อยนะเพราะงั้นเราจะห้าวนิดนึงพี่โตไม่จริงนกตัวนี้ต้องเป็นของฉันมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีรู้ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะเขาก็มา3ตัวเหมือนกันครับจังหวะนี้แทงเราเจ็บมากครับเพราะงั้นเราต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งครับผมเราจะตอดแล้วก็ออกตอดแล้วก็ออกนะฮะให้เขาเจ็บๆก่อนแล้วเราค่อยใส่สุดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า เขาเยอะจัดๆเอ้ยพี่โตเล่นเยอะนะครับจังหวะนี้แล้วฝังครับผม เราต้องเอาพี่โตครับสวยฮะได้พี่โตมาอุ๊ย มาเตะเอาเยอะจัดเขาก็เล่นเราเยอะเหมือนกันนี่เส้นยาแดงผ่าแปดเลยผมไม่โดนป้อมยิงครับผมจังหวะนี้ ถ้าเกิดว่าผมขยับตัวไปด้านขวาอีกแม้แต่เซนติเมตรเดียวนี่คือน่าจะโดนป้อมเลยนะครับอาจจะตุยด้วยนะฮะจังหวะนี้นี่สังเกตว่าเวลาผมตีธรรมดานะครับจะได้แบบ HP นิดนึงนะ เพราะผมใส่รูนดูดเลือดมานั่นเองนะครับ Essence River 7 เม็ดนะครับผมอีกทีเดียวสวยครับออนซอร์ดนะครับจังหวะนี้ไปลุยกันต่อฮะตอนนี้ผมก็เติม HP กับมานามาเต็มเปี่ยมนะครับพร้อมลุยแบบสุดๆนะครับถ้าเขาแหลมนะครับ <laughs> แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่โตโร่นี่ยืนค้ำให้ carry ได้ดีมากๆนะเนี่ยฮะ ขอแบบตอดไปทีละนิดทีละนิดนะพี่โต ถ้าโดนบ่อยๆมันก็เลือดลดได้เหมือนกันนะพี่โต ulti ไปจังหวะนี้โอ้เลือดนิดเดียวครับอดได้ last shot เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีเอรันดอนในการจัดการให้ครับจังหวะนี้ ฟาร์มไปครับตรงนี้เราจะได้ป้อมหรือเปล่าเพื่อนแบบค้ำลึกกันจัดๆครับตรงนี้น่าจะได้ป้อมแบบจริงๆนะฮะโอเค ป้อมศัตรูถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่เลนกลางกันต่อเพราะว่า creep ตรงเลนกลางกำลังมานะครับเราต้องการ cri 100%ไวๆนะจังหวะเฮ้ย งัดสวยจัดๆเลยเพื่อนโอ้โหกดเขียงอย่างนั้นเหรอ นี่เขาเรียกว่ารออย่างใจเย็นครับแล้วก็กระโดดเก็บทีเดียวนะครับเพราะว่า YO เนี่ย เขาจะการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยแล้วเราแบบกระโดดเข้าไปแล้วเราตีธรรมดาเนี่ยเขาอาจจะแบบฟิกหลบได้นะครับผมแบบเอาให้มั่นใจนะครับโดดทีเดียวนะครับเอาให้เป๊ะๆนะครับผมโอเคฮะ จังหวะนี้ตรงกลางครับมีปู เราได้แบบ last shot ลิงมานะข้างล่าง <laughs> โดดไป last shot แบบชิวๆนะฮะเลือดเขาเหลือน้อยพอดีโอเคครับตอนนี้เราได้มาเป็น Broken Spear แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเอ้ย เขาเอาเราเยอะจังอ่ะฟิกเอาเลยเหรอโอ้โหแล้ว chain CC จังหวะนี้ผมต้องเสีย flicker ออกมาเลยฮะเราจะไม่เสี่ยงยืนต่อนะครับผมไม่รู้ว่าจะโดนอะไรอีกบ้างนะฮะ อาจจะมีลิงเลิงนะครับโดดเข้ามาก็เป็นได้นะครับนี่ผลจากการเอารูนดูดเลือดมาถึง7เม็ดนะครับทำให้เราสามารถแบบว่าเติมเลือดกับ creep ป่า creep เลนได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนั่นเองพอเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเนี่ยเราก็จะมีเวลาเล่นมีเวลาฟาร์มมีเวลาเปิด map ดู map ให้เพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมพูดว่าเปิด map เนี่ย ใครจะไปเล่น YO เนี่ยอย่าเอาหน้าไปเช็คนะครับ <laughs> อย่าเอาหน้าไปเช็คพุ่มนะฮะ นี่โซโล่ได้ด้วยครับสำหรับ Dark Slayer ครับตอนนี้และเพื่อนบวกกันอย่างนัวครับเราเป็น damage แนวหลังแล้วกันจึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่โตไปไหนพี่ทีเดียวเท่านั้นฉันไม่ยอมโอ้โหทำไมมันกระเด้งกระโดดกันเยอะขนาดนี้ตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวลิงมาโดดหลบไปก่อนแล้วก็วิ่งแล้วผมไม่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเพื่อนเราตุยกันหมดแล้วเหลือแค่นี้นะครับเหลือมอทอสนะแต่ว่าฉันจะไม่กลับบ้านหรอกนะแม้ฉันจะเลือดน้อยนะฉันเอารูนดูดเลือดมานี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยฮะ สดชื่นปะล่ะ บอกเลยว่าสดชื่นจะจ้าแต่ว่าเราก็จะเดินช้าลงนิดหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรหรอกแผ่นเนี้ยนะครับเดินช้าก็ช่างมันนะครับขอแบบเน้น teamfight แบบ เดือดพอนะเน้น teamfight แบบตึงๆนะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่า คนไทย fight เดียวจบนะ บางทีเราแบบเกมนำมาทั้งเกมเราแพ้แค่ fight เดียวจบเกมก็มีนะจังหวะนี้นัวจัดขอซอยหน่อยครับผมแต่ว่าเราต้องรักษาระยะห่างกับลิงเอาไว้นะครับพี่โตแน่จริงก็กระโดดมาแน่จริงกระโดดมาเลยพี่ผมรออยู่จึ๊บจึ๊บพี่โตเลือดน้อยจัดครับตอนนี้ ถ้าเกิดว่าพี่โตไม่กด skill 2โดน ulti เราน่าจะตุยได้เลยนะ เอาฮะ หัวนี้คีปเข้าบ้านนะครับแต่ว่ามีลิงอยู่ด้านซ้ายงัดสวยจัดๆครับ ulti ไปเรียบร้อยครับผม Legendary ยิงไปอีกหนึ่งที่ผมจะเอาให้เขาล่วงก่อนที่บอลดันจะฝั่งนะครับ เอาให้ล่วงนะครับผมจังหวะนี้ฮะผมเห็น HP อเลเตอร์มัน ไปไว้ขอสักหน่อย ไม่ได้เลยกูช็อตนี้ไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับอย่างโยนนะหิวจัดนะครับผมขอคนละ3คำครับคุณผู้ชมช็อตเมื่อสักครู่นี้นะฮะขอ3คำครับเม้นมากันหน่อยนะฮะช่วยแบบแต่งชื่อคลิปหน่อยว่าไอช็อตที่ผมทำลงไปเมื่อกี้นะฮะ3คำนี่แบบใช้คำไหนดีนะครับผมแต่ผมแบบแอบเห็นแพนด้ามันนิดนึงนะแพนด้าก็ฮาอยู่นะเมื่อกี้ ยำกำม่อมนะฮะลงพื้นไปเต็มที่เจอผมจุกนะฮะแต่จริงๆผมไม่ได้จุกนะผมหิวนะ <laughs> ผมก็อาจจะแบบว่า flicker เข้าไปเล่นแบบว่าให้อเลเตอร์แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยตีติดคีย์สรุปไม่ได้นะฮะ โคตรโยนตรงนี้ครับฝังสวยครับผม skill
お前はもう死んでいる。何？
รอมๆเลยครับจังหวะนี้เราได้อีกลิปคอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแบบซอยวัวซอยวัวแบบ 200% ซอยแล้วซอยอยู่ซอยต่อซอยอีก ซอยแบบดิจิตอลนะฮะ triple kill เลยเหรอเมื่อกี้ ได้มา3ตัวเลยนะฮะ ตอนนี้เราใกล้ได้ของครบแล้วนะครับผมขาด Morning Star ชิ้นเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้นี่ความเร็วโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ129นะครับผมอัตราคี 89.1 นะ139นะครับถ้าใส่ธนูเล็กนะครับอ่ะไปลุยกันนะ ชึบจับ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 นี่ความเร็วโจมตีอยู่ที่189นะครับเมื่อ Eclipse Core ทำงานนะครับผมตอนนี้นะฮะ สาวกันไปรัวๆสาวกันไปเร็วๆนี่ ตอนนี้เราขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะเน้นฟาร์มหน่อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมพูดตรงๆว่าผมสุ่มทีมมาเนี่ยทีมผมอะเล่นกันโคตรดีนะครับตอนนี้เกมนำนะครับสกอร์นำผมกลัวมากๆว่า เกมมันจะจบก่อน <laughs> เอาเป็นว่าผมขออนุญาตนะครับฟาร์มทุกจุดที่มีนะครับตอนนี้เพื่อเร่งให้ได้ Morning Star เร็วๆนะครับเราจะได้เห็นพลังของ Critical 100% แล้วก็ความเร็วโจมตี 200% เมื่อ Eclipse Call ทำงานนะครับผมแต่ถ้า Eclipse Call ไม่ทำงานน่าจะอยู่ที่ประมาณ 160% นะครับแล้วก็ถ้าเราตีธรรมดาครบ 5 ครั้งก็จะครบ 200% นะฮะ หรือทะลุไปเลยแหละนะฮะแต่ว่ามันจำกัดไว้ที่ 200% นะครับผมจอนี้ขาดอีกนิดเดียวครับขาดอีกไม่กี่ร้อยเท่านั้นครับขอแล้วกันนะ buff ฟ้าตรงนี้ลิงจะโดดมาเปล่าเฮ้ ลิงเขายังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ครับเขาไม่กล้าเล่นกับ Violet คิร้อยหรอกนะฉันนะคิเยอะกว่านายอีกนะรู้หรือเปล่าเจ้าลิงวัดหนัง นะครับ ส่วนใหญ่ลิงจะออกของคริแค่2ชิ้นนะครับมีดาบคริกับสลิกสติงนะอัตราคริรวม rune รวม passive แล้วจะอยู่ที่ประมาณ 77% นะฮะแต่เราเนี่ย 100% นะเกมนี้รอของนิดเดียวครับผมชุดนี้น่าจะได้โอเคครับ Morning Star มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ไอเทมครบสูตรแบบสมบูรณ์แบบนะอัตราคีอยู่ที่ 100.7% ความเร็วโจมตี 165 นะครับวงเล็บยังไม่รวมอีกลิปคอนะครับรวมอีกลิปคออีก 50% นะครับผมไปยิงคีแป๊บหนึ่งจึ๊บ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 200% เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความเร็วโจมตีแล้วก็อัตราคี100 ไปฮะเราไปลุยกันนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างฉันพร้อมเดี๋ยวฉันไม่พร้อมเท่าไหร่โดนทีเดียวครึ่งหลอดเลยวะเนี่ยโอเคอะดีที่มีรูดูดเลือดมาครับผมขอซอยวัวหน่อยแล้วกันซอยยิกยิกระบาดแบนมาแล้วโอ้โห ตีรัวจัดจนไฮเตะตั้งตัวตั้งรับไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเรามาซอยทางด้าน Dark Slayer กันบ้างครับบอกเลยว่าป่าเปิดนี่ไม่ต้องมาช่วยนะฮะเดี๋ยวเราโซโล่เองได้หมดเลยนะครับนี่โอ้โหแป๊บเดียวแตกเลยนะครับผมสำหรับ Dark Slayer นะครับจังหวะนี้ผมจริงๆผมชอบปล่อยเลนบนนะไอ้พวกแบบ Dark เดิร์กอะไรเงี้ย นะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นเลนบนไง เลนล่างมันเล่นง่ายกว่าก็เลยแบบปล่อยแบบพวก Dark ไปเลนบนนะให้แบบ Dark มันทำงานของมันนะครับส่วนผมก็จะเล่นแบบเลนกลางเลนล่างวันนี้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยแพนด้าเขาแหลมมาแบบนั้นแล้วโดดเข้าไปโอ้โหแล้วเขาผิวจัดครับ ไอ้ flicker งัดไม่ถึงขายไปนิดนึงโอ้โหเกือบไปแล้วฮะถ้าโดนโตโร่สกิดนิดนึงนี่น่าจะตุยป้อมเลยนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้เราซอยเข้าไปลุยๆครับผม จ้ามาเด้ได้หมดสดชื่นนะคะจังหวะนี้เราไม่กลัวใครทั้งนั้นนี่นอกจากจะตีเร็วแล้วด้วยเนี่ยเรามีลุ้นดูดเลือดนะครับเราอยู่ใน teamfight ได้นานมากครับคุณผู้ชมจังหวะนี้อุ้ยเหมือนเอ้ยได้ลิงมาจากไหนวะเฮ้ยอาจจะปะอุ้ยโอ้ยเกือบ ลิงมันแรงมากครับจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเราเอาสุดคาป้อมคาบ่อโอ้ยผมยังลองไม่ค่อยสะใจเลยอะทุกคน ผมอยากลองหน่อยอะขอ3ทางได้ไหมอะ ลังสิตมันร้ายขอ3ทางได้ไหมเหมือนจะไม่ได้ครับผมเพื่อนเรา รีบจบเด้อกำลังมันเลยตุ่ม และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ Violet คนนี้นั่นเองนะครับผมนี่ MVP ของ Dimension Breaker โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการลงแรงด้วย Violet สาย Critical 100% ตีเร็ว 200% บอกเลยว่าซอยโตโร่มันจัดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เบาด้วยนะเรามีเจาะก่อนถึง2ชิ้นนะครับผมเป็นเจาะฟ้านะเอามาเจาะต้นเกมแล้วก็มี Morning Star เจาะอีก 40% late game นะครับผมแถมด้วยรูน Rampage อีก9 เม็ดนะครับผมบอกเลยว่าสายนี้โคตรตึงนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมชูนิ้วกลางขึ้นมาแล้วกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ